สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำความดีกันแล้วนะคะ เรามาช่วยกันล้างถังขยะให้ลูกเณรค่ะ ช่วยกันทำความสะอาดนะคะ จะได้ชำระจิตใจให้สะอาดเหมือนถังขยะค่ะ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข็มทอง ชาแนล ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะไม่ยิ้มเลยนะยาย
ยิ้มอยู่
ล้างถังขยะแล้วคิดยังไงคะ
มีความสุขค่ะ
ขอสามตัวหรือเปล่าคะ
หกตัวก็ได้
หรอ
ออกมาเวลาถูกขี้กล้วย
หกตัวก็ได้ ถ้าทำเมตตา ขอมันหวิดหนี้หวิดสินไปเลย
ขอให้สิ่งสกปรกจงไหลออกไปนะคะ
ค่ะพบแต่สิ่งดีๆกัลยาณมิตรที่ด
เหลือไว้แต่สิ่งดีๆ
ี เพื่อนร่วมงานก็ดี เจ้าที่เจ้าทาง
ขออนุญาตนะคะครูบา
เอาโลดเอาได้ที่เธอสบายใจโลด
บุญบารมี เจ้าที่เจ้าทาง คุ้มครองลูกหลานให้แคล้วคลาดอุปสรรคอันตรายทั้งปวง
เอาไว้หนูไหมอันหนึ่ง
เอามาเอาทำไมเธอ
เออมันบ่เหมือดดอกมันบ่เหมือดดอก เออแม่นเอาขูดไปเนี่ย
หนึ่งสองสาม
หนูบอกว่าให้หนูล้างข้างนอกให้ครูบาล้างข้างใน
เออมันมีสองถังอยู่
เดี๋ยวหนูไม่ได้ล้างหนูโกรธเด้อ
เออได้ได้ล้างอยู่ดอกได้ล้างอยู่ดอก
อุ้ย ควายหนานก็มา
ว่ายน้ำนั่งเด้
ควายหนานตั้นน่ะ ควายเริ่มตอมทุ่งแล้วนะคะ เพราะตอนนี้สิบหกนาฬิกากว่าแล้วค่ะ จะห้าโมงแล้ว อยู่นี่มีควายหนานด้วยนะคะ มีคนเอามาปล่อยค่ะ
เยี่ยง เยี่ยง ขึ้นกดหัวอีกหน่อย ขึ้นกดหัวอีกหน่อยแล้วค่อยไปเลี้ยงมันดักทั้งที่โบสถ์ เอาอันอิฐศิลาเลี้ยง อยากไปเห็นงานมืออื่นก็ไปเลี้ยงคุณอิฐศิลาซอยกัน
จ้าแต่ว่ายกหนักไม่ได้นะปวดท้อง
เอาว่าไปหยังกูจะยกเองดอกให้เจ้าเห็นปวด
หนูจะถอนหญ้า
เออ
แล้วใครจะเป็นมือกล้องให้หนูหนูจะล้างถังแล้วอ่ะ
ไปกูบาสิลูกเนนไป มา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ย่ายย่ายย่ายถือ
อ่ะ
เออเออเปลี่ยนกันก็ได้นะ
ยายถือไว้ดีๆเด้อให้มันได้หานาที
จ้า
หนูได้สี่สิบเก้าแล้ว
ข้างผมข้างล่างลูกๆ
สาธุบุญ
เหลือห้าสิบเดี๋ยวหนึ่งร้อยก็เหลืออีกร้อยหนึ่งก็จะถึงพันแล้ว
อ่ะอ่ะ
อย่าให้มันเคลื่อนของหนูเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
คุณเนี่ยคุณคุณคุณ นี่ผมล่าง
อันนี้เสร็จแล้วหรือยังยาย
ล่างแล้วก็ตักน้ำใส่พร้อมเด้อ
เหยียบเสร็จแล้วเธอไปเอาทางนั้น
ว่าหนูอาบน้ำให้มันก่อน
อืมอาบน้ำมันเลย
อาบน้ำให้มันก่อน มันจะได้สะอาดสะอาดนะคะ ถังขยะอาบน้ำ ล้างถังขยะเราก็เหมือนชำระจิตใจนะคะ
จะรู้สึกจะปล่อยเจ้านอกกูจะต้องปวด
ใบนี้ใบสุดท้ายแล้วค่ะ
<laughs>
ใกล้จะสำเร็จแล้ว
แม่แปลงไม่ลูกเนี่ย แปลงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่หลายเดือนคิดว่าหมองเข้าหมองเข้าแล้ว
จ้าสะอาดแล้วสะอาดขึ้นแล้วชีวิต ขอให้พบแต่สิ่งดีๆ เดินทางกับลมขุมเงินขุมทอง ขอให้พบกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ขอให้สุขทั้งกายทั้งใจทั้งครอบครัว ขออยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอยู่ในร่างกายก็หายไป เหมือนล้างถังขยะ นี่เธอ เอาน้ำใส่อีกนิดนึง
หนูรับก็ได้ตีนมันดำอะ เอ๊ะตีนนี่ยังว่าดำเนี่ย
<laughs>
ยตีนถังขยะดำไปเนี่ย
<laughs>
เอาไปเหยียบไปอย่างมาเนี่ย
เขาไปเกลี่ยขี้ดินมา เขาไปเกลี่ยขี้ตมมาเธอ อย่าซีดแห้งหลาย สุดนั่งเก่าหมดแล้วผู้ใดสิท่านสุดให้แม่ขาวมาท่านเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้สุดหมองหมดแล้ว <laughs> จะมีคนเมตตาว่าน้อยจ้า มาทานสุดขาวเพิ่นยักสามสุดในเด้อจ้า โอ้ว่าจะไปตำลูกข่อยเด้อ <laughs> ลูกข่อยสิหัวซุบไป <laughs>
เอี่ยมหรือยังเอี่ยมหรือยัง
ใกล้จะเอี่ยมแล้ว
อย่าลืมโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ขออนุโมทนาบุญด้วย
ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ สำเร็จสำเร็จค่ะ
อืม
ตั้งน้ำใส่
โอ้ยถึกลูกข่อยแล้วคุณเออ
ตั้งน้ำใส่ตั้งน้ำใส่
หนูมุดมาได้อันนี้
เออจะเฮ็ดเอา
สวัสดีค่ะอย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ขออนุญาตลงจากคลิปก่อนนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเข็มทอง ชาแนลนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ยาย
แต่จักไรล่ะ นะแต่จักไรพอคิดไรไป
มันปิดไม่ได้ มันร้อน ร้อนเหรอ
ไม่รู้มือหนูเปียกเหรอ
ว่าสิบไรวะ
หนูยังปิดโทรศัพท์ไม่ได้เลย เอ้ามันเป็นอะไรล่ะ ฮะ มันก็ปิดไม่ได้